อ่าเอาละค่ะวันนี้นะคะไม่ต้องแบบว่าแปลกใจไปว่าเพราะโบอยู่บนเตียงที่จะรอให้คุณหมอพงศธรของเรานะคะช่วยฝังเข็มแล้วก็ทำให้ใบหน้าหวานฉ่ำขึ้นแล้วใครที่มีปัญหาคล้ายๆกับปัวนะคะจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความงาม
ครับ
มัน
เราทำจากสุขภาพขึ้นไป
มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณหมอลักษณะแบบนี้
คือคืออย่างนี้ครับ อย่างที่หมอบอกว่าแพทย์จีนเนี่ยเรามองว่าผิวพรรณเนี่ยไม่ว่าจะดำแบบไหนมันก็จะมีการเปลี่ยนเจิ้งไป นะครับถ้าไตไตไตก็จะดำแบบสกปรกนะทีนี้ดูม้ามม้ามก็จะดำแบบออกเหลืองนะถ้าม้ามพอง
อืมอุ้ยตรงเลยอะใช่ปัวจะเหลืองๆอ๋อ
แล้วถ้าตับ ตับจะออกเขียว ดำออกเขียวอย่างเงี้ยงั้นเปิดสี่ด่านเนี่ยมันได้ได้ทุกอาการอยู่แล้วมันไปเสริม
ทุกอาการ
ไปเสริมกันนะเป็นหมอว่าเป็นเป็นคอร์สที่ดีอ่ะอย่างเบาหวานยังได้เลยนะอย่างเบาหวานยังได้เลย
อืม อืม อะแล้วอย่างคนดูที่บ้านสมมติเขาดูอยู่ตอนเนี้ยเขาจะต้องมีอาการอะไรที่เป็นสัญญาณบอกเขาไหมคะว่าเอ้ยเขาต้องมาแล้วเปิดสี่ด่าน
นะครับ ครับ ก็อาการหลายๆอย่างนะฮะทีนี้หมอจะเลือกเทคนิคไหนเนี่ยที่ทำให้คุณหน้าหวานหมอก็จะมีหลายเทคนิคนะวันนี้คือืเป็นเทคนิคการเปิดสี่ด่านมันจะมีพวกเข็มน้ำเทคนิคการใช้เข็มน้ำย้อนวัยชะลอวัยพวกนี้ผิวก็สวยได้เหมือนกันหน้าหวานได้เหมือนกัน
อ ม ค่ะ อืม
หรือว่าไหมบีเคเอ็ม
อ๋อเหรอผิวสวยด้วยโอ้ยอยากได้
อ่าคือไม่ใช่หน้าอย่างเดียวนะ
โอ้ย เอาเหรอโหได้ถึงผิวเลยเหรอ
สุขภาพจากภายในกระดูกด้วยนะ
โอ้โห
กระดูกเส้นเอ็นนะบางคนมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นได้ด้วยคือคือหมอเนี่ยเป็นคนจีนนะหมอใช้เงินค่อนข้างที่จะระระวังการใช้เงินต้องคุ้มค่าแล้วต้องมีความปลอดภัยอย่างกูต้าที่คลินิกหมอไม่มี
ค่ะ อืม คือต้องคุ้มค่าเออ อื ม อืม
นะกูต้าอะไรที่เถื่อนๆเนี่ยไม่มีเลย
คือเราไม่ได้แก้กันที่ปลายเหตุเราเริ่มต้นจากด้านในเลย
ครับ จากสุขภาพคือหมอเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวแทนของประชาชนที่อายุจะห้าสิบหรือว่าคนที่สี่สิบห้าสิบนะที่ที่ทำอะไรเนี่ยเราต้อง
ค่ะ โอ้ดูแลตัวเองดี ค่ะ
concern หรือว่าดูแลคิดจากสุขภาพขึ้นมา
อืม
หมอว่ามันคุ้ม แล้วมันมันเป็นเป็นตัวเราเองไม่ได้เอากูต้ามาหลอกให้ขาวไม่ใช่นะ
ค่ะ อืม
ไม่ได้เอายามาฟอกผิวให้หลอกให้ขาวไม่ใช่จากสุขภาพขึ้นมาแล้วขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วสวยแล้วก็ใสแล้วจากสุขภาพดีอืมอืม
อืม ได้เลยค่ะจัดมาหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าอยากอยากโทรเข้ามาช่วงนี้ก็ได้นะ
<laughs> ค่ะ สามารถโทรคุยได้นะคะปัวเพราะคุณหมอบอกแล้วว่าสบายมากสามารถเดี๋ยวจะฝังเข็มให้ปัวแล้วก็
อืม ครับ คุยกันไป
ปัวจะคุยกับคุณผู้ชมแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะคะจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรื่องของเข็มเนี่ย
นะฮะ
มันมันหลายคนกลัว
ครับ
หลายคนแบบว่าไปฉีดยาก็ไม่กล้าต้องใจเด็กปัวก็เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับ ฮะ
แต่วันนี้คุณหมอพงศธรบอกแล้วว่าอาการความเจ็บความกลัวมันน้อยมาก
ครับ
จะพิสูจน์ให้ดู
อันนี้สเปรย์
ค่ะ
สเปรย์ยาชามาจากนอกเลยเห็นไหมฮะ
อืม
สเปรย์ยาชาเห็นไหมฮะแล้วเข็มเนี่ยจิ๋วเดียวเองคุณปัวดู
เล็กมาก
นะแทบจะมองไม่เห็นไหมเลยที่อยู่ข้างในเห็นไหมฮะ
ค่ะ โอ้โอ้จริงๆอุ้ยนี่มีไหมอยู่ด้านใน
เห็นไหมฮะมีไหมประกบอยู่
ไม่มีทางที่กล้องจะซูมเห็นแน่นอน
ที่หมอบอกว่า เสมือนหมอพงศธรกลับบ้านไปด้วย
เอาละสิ
เห็นไหม เนี่ย
เอาละสิ
นะเดี๋ยวเราจะถอนเข็มออกแล้วไหมก็อยู่ในนั้นแล้วไหมมันหน้าที่แทนเข็มให้เรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ได้น่ากลัวเลยทุกสิ่งทุกอย่างมีอย.นะครับ
อืม
ฝังเข็มเดี๋ยวนี้เป็นฝังเข็มแบบสมัยใหม่ละไม่ไม่มีความ
ค่ะ
น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะครับจุดแรกเราจะเป็นจุดเหอกู่
อ่ะเดี๋ยวดูที่มือ นี่นะคะ
นะฮะ
ไม่รู้ว่ากล้อง
แล้วก็สเปรย์ยาชาเดี๋ยวดูนะสเปรย์ยาชามันจะมีน้ำแข็งขึ้นมาเลย
อุ้ยมันเย็น
เห็นไหมเย็นมีสเปรย์น้ำแข็งขึ้นมาเลย
ไม่ไม่ได้แบบ เนี่ย
นะ คือเจ็บเนี่ยมันเป็นเส้นประสาท
นี่นี่ไงเกล็ดน้ำแข็งเนี่ย
นะแต่เราต้องการเต๋อชี่ที่อยู่ข้างข้างใต้ขึ้นไป
เย็นเย็นคุณหมอชาแบบ ไม่ไม่น่าเชื่อว่า มันมันไวเนี่ยค่ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบไวมาก คือไวมากแทบไม่เห็นแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมคำนี้เลยดีกว่า คือตอนนี้เข็มลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ อู้ ถือว่าลงไป ลึกมาก เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นเอ่อปริเอ่อความยาวของเข็มนะคะ แต่ที่ปัวพูดอยู่ตรงนี้คือปัวจะบอกว่าปัวไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆนะคะ นอกจากแบบว่าตอนที่ฉีดสเปรย์ชายาชาแล้วก็เป็นความชาในตอนฉีดแค่นั้นเอง คุณหมอมันมันมันรู้สึกเหมือนเหมือนมีอะไรวิ่งวิ่งอ่ะ
นะ ฮะ
จริงๆด้านด้านในตอนนี้รู้สึกรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแบบ เหมือนกระตุ้นเราอยู่หรือทำอะไรอยู่สักอย่าง
ใช่ครับนั่นคือลมปราณฮะพลังเต๋อชี่ภาษาจีนเรียกว่าเต๋อชี่เราก็หมุนเข็ม
อันนี้คือคุณหมอกำลัง
หมุนเข็มกระตุ้นให้ลมปราณมันมาเกาะให้เกิดกระแสลมปราณขึ้นมา
หมุนเพื่อ อันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งในหนึ่งในสี่ด่าน
หนึ่งในสี่ด่านครับหนึ่งด่านผ่านไปแล้วฮะ
ค่ะ
ต่อไปอีกด่านหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วอันนี้ค้างไว้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ค้างไว้เลยฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ดึงออกตอนตอนจบรายการก็ไม่มีอะไร
อ่ะใครดูข้างเมื่อสักครู่ไม่ทัน ลองอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ
นะเห็นน้ำแข็งไหมฮะ
มหัศจรรย์มาก ต้องต้องใช้คำนี้เลยว่า ถ้าใครแบบอาจจะแค่เคยดูรายการเรานะคะ แล้วก็ ดูแต่คลิปคนอื่นหรือว่า ดูการฝังเข็มแบบอื่นนะคะ แต่ว่า เหมือนที่คุณผู้ชมหลายคนพูดจริงๆว่าถ้าไม่เคยลองกับตัวเองเนี่ย โหไม่ทราบ อันนี้คือเข็มลงไปมิดเลยอะค่ะ
มิดเลยฮะ
ทำไมข้างนี้ถึงต้องลงไปทั้งหมดขนาดนั้นนะคะ
ก็ ดูว่ามันติดอะไรบ้างนะบางทีมันติดกระดูกมั่งอะไรบ้างไม่ไม่มีปัญหา นะครับอันนี้จะมิดก็ได้ฮะนะครับ
ค่ะ เข็มที่จิ้มเข้าไปขนาดนี้นี่คือเอ่อเขาลงไปถึงชั้นไหนอะคะคุณหมอ
มันจะเป็นกล้ามเนื้อด้วยนะกล้ามเนื้อแล้วก็พวกเต๋อชี่จะเกิดขึ้นมา
ค่ะ เนี่ย อืม อืม ไม่ไม่
นะฮะ
มันกับมันรู้สึกแบบ มันมันมีความรู้สึกอะคุณหมอไม่สามารถที่จะอธิบายให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยลองได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ว่า
นะ อันนี้เท้า
ค่ะ ตอนนี้มาจุดที่เท้าแล้ว
จุดไพ่ชงกินนี่ลำไส้ลำลำไส้ใหญ่นะท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้ได้ท้องผูกได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ที่อันนี้จะเป็นตับละนะฮะ
ตับ
เราได้ดีท็อกตับด้วยอันนี้นะเราสเปรย์ยาชาไปก่อน นะ
แปลว่าสี่ด่านเนี่ยมันครอบคลุมทั้งร่างกายจริงๆ
ถูกต้องครับ
ค่ะ อันนี้อีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ
นะเราก็ใช้วิธีเทคนิคการโต้นะฮะ
เดี๋ยวนะมันเหมือน มันเหมือนไป สะกิดหรือไปกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งด้านในซึ่งปูก็ให้คำตอบไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
นะ โต้ไปถึงจุดฝ่าเท้าฮะจุดหยงเฉียนนะครับจุดหยงเฉียนนะฮะ
ค่ะ
นะมีมีท่านผู้ชมคนหนึ่งเส้นเอ็นอักเสบนะฮะหายเลยฮะตรงนี้ครับเราก็หมุน
ค่ะ โอ้โห สี่ด่านเท่านั้นเองก็แปลว่ามีเข็มทั้งหมดสี่ชิ้น
สี่ สี่ชิ้น
นะคะฝังสี่จุด
นะฮะ
แล้วก็เป็นสี่จุดสำคัญค่ะที่จะกระตุ้นทั้งระบบของร่างกายตัวคุณเอง ใครที่แบบว่าหาคำตอบเรื่องสุขภาพที่คุณเจ็บป่วยอยู่ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่อันตรายนะคะต้องบอกว่าทุกอย่างได้รับการรับรองจากทั้งอย.แล้วก็ ทั้งตัวคุณหมอเองเนี่ยมีประสบการณ์มานานแล้วก็ดูแลคนไข้มาเยอะมาก
ครับองค์การอนามัยโลกรับรองนะฮะพวกนี้ครับ
ๆค่ะ การฝังเข็มณวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในห้าอันดับต้นอันดับต้นเลยของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะองค์การอนามัยโลกที่ได้รับการรับรอง
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
โอเคแล้วตอนนี้ปัวจะต้องยังไงคะคุณหมอ
ก็ไม่มีอะไรฮะถึงถึงตำแหน่งที่
กลับบ้านได้เลยไหมคะคุณหมอ
อ๋อเดี๋ยวเราก็เราเข็มออกนะฮะขั้นตอนการถอนเข็มก็ง่ายมากไม่มีอะไรเลยนะครับ
เอาเข็มออกก่อน ค่ะทำยังไงคะคุณหมอคะ อ่ะมาดูกัน ตอนนี้ไหมที่ถูกฝังอยู่ด้านใน พร้อมกับเข็ม นะคะเข้าไปแล้ว
เนี่ยฮะเข็มออกมาแล้วครับเข็มออกมาแล้ว
ไหมอยู่ด้านในเรียบร้อยคุณคุณหมออยู่ด้านในแล้ว
มาอยู่ด้านใน ใช่ฮะหมอตามกลับบ้านไปด้วยเลย
คุณหมอฝังชิปเข้ามาในร่างกายเราเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านทางไหม
ใช่ฮะ ใช่มันก็จะกระตุ้นนะฮะเลือดออกแค่นี้เองเห็นไหมครับ
อืม มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเหมือนแค่สะกิด
อ่า ใช่คือจุดเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดที่ระบายด้วยคือระบายพวกเสียชี่ออกมา
ธรรมดาไม่ได้นะไม่ได้เจ็บเลย ค่ะ
ถ้าเรามีไฟมีเลือดที่เสียมันจะออกมาจุดนี้ให้เรา
คุณหมอรู้ไหมว่าการไปฉีดยาที่ที่คลินิกหรือโรงพยาบาลน่ากลัวกว่าเยอะมาก
ใช่ฮะใช่ครับ
อันนี้ปัวกลับรู้สึกว่า ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ
นะ
จริงๆ
เข็มดีฮะหมอใช้เข็มของเกาหลีฮะเข็มเข็มจะดีมาก
ค่ะคือนอกจากเข็มจะบางและเล็กแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ปัวเห็นเนี่ยคือ ไหมมันเล็กมันบางมาก
ฮะใช่ครับ
ค่ะ
เป็นไหมทางการแพทย์นะฮะที่ใช้กันมา สามสิบสี่สิบ ปีละ
โอเคไม่มีอะไรเลย
นะครับยังยังไม่มีใครแพ้เลยนะครับ
ใช่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเข็มอยู่ไหมอยู่ด้านในแล้ว
นะ
เนี่ยค่ะคุณหมอไปอยู่ด้านในแล้วนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะตามปัวกลับบ้านไปทำงานด้วยวันนี้
<laughs> ใช่
นะคะ
ไปไหนไปด้วยเลย
<laughs> วันนี้เราไปด้วยกันแล้วนะคะ
นะ ไปด้วยกันนะ
แล้วไหมตัวนี้จะอยู่ในร่างกายปูประมาณ
ประมาณหกเดือนถึงแปดเดือนแล้วก็สลายไปนะช่วงที่สลายก็เหมือนเราฝังเข็มอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อื ม เนี่ยค่ะโอเค
นะกำได้อะไรได้ถูกไหมฮะกำได้เลยปกติขับรถได้
ปกติ ไม่ไม่ปวดไม่อะไรแต่ว่าตอนที่คุณหมอเอาเข็มลงไปเนี่ยมันรู้สึกเหมือนที่คุณหมอพูดจริงๆแล้วก็คนดูพูดจริงๆว่า
อืม ครับ ฮะ ฮะ
เอ้ยมันมันวิ่งมันเหมือนมีโดนอะไร
มันวิ่ง มันมีพลังพลังวิ่งวิ่งไอ้เส้นนี้วิ่งไปถึงข้างในเลยถึงลำไส้ถึงตับเราเลยนะคู่เนี้ยฮะ
ใช่ค่ะเนี่ย อ๋อ โอ้โห
แรงมากครับเป็นจุดมวลมหาพลังลมปราณ <laughs> นะตรงนี้
ค่ะ
ดีมากครับเปิดสีด่านนี่ดีมาก
เอาเป็นว่าระหว่างที่คุณหมอกำลังจะดึงเข็มออกจากช่วงเท้านะคะปัวจะขอบอกคุณผู้ชมว่าใครสนใจแบบนี้เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แนะนำถ่ายรูปไว้เลยนะคะที่หน้าจอเบอร์นี้โปรโมชั่นนี้นะคะเพราะว่าหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นราคาดีๆแบบนี้กันอีกแล้วด้วยนะคะก็คือ
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า นะคะแล้วก็ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ค่ะเป็นเบอร์ตรงของคุณหมอพงศธรเองด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะฝากแผนที่ด้วยนะคะใครที่ต้องการไปหาคุณหมอที่คลินิกค่ะคุณหมออยู่บริเวณเอกมัย
เอกมัยครับ
วันนี้เปิดเป็นปกติ
ปกติครับ
ขับรถได้มาเป็นปกติแล้วด้วย
ได้ครับ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเมืองทั้งสิ้นนะครับสบายมาก
ค่ะ นะคะก็สามารถมากันได้นะคะ
นะฮะ นะที่ที่ขาดูไม่มีเลือดเลย
นี่เรียบร้อย ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลือดเลย
แต่ที่ขาผมรู้สึกเยอะที่สุด
เยอะนะฮะอาจจะแล้วเพราะมีปัญหาเรื่องตับไงใช่ไหมฮะตับเกี่ยวกับตาไงนะฮะ
ที่คุณหมอ แบบฝังเข้าไป อืมใช่ปวดสายตาไม่ดีแล้วก็จะมองอะไรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มีปัญหาเรื่องตับ อ่าสายตาไม่ดี จุดนี้เป็นจุดของตับ
ค่ะ
นะฮะอืม
นี่นะคะแผนที่นะคะขึ้นให้แล้วค่ะที่สุขุมวิทหกสิบสามนะคะเอ่ออยู่บริเวณถนนเอกมัยมาทางรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ได้แนะนำจดเบอร์ของออฟฟิศเอาไว้ค่ะเผื่อว่าต้องการนัดคิวหรือว่ามาเดินทางผ่านแผนที่กันอีกครั้งหนึ่งที่เบอร์นี้เลย
ครับ ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แต่ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะส่งรูปผ่านโปรแกรม ไลน์ เครื่องคุณต้องมี ไลน์ ก่อนด้วยนะส่งมาที่หนึ่ง เอ่อ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ค่ะโทรตรงคุณหมอก็คือ
อืม
ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สาม โทรสายตรงได้เลยโปรโมชั่นตรงนี้ก็คือ สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาทฝังเข็มไหมเปิดสี่ด่านเหมือนที่ปัวทำได้ทั้งสุขภาพด้านในทั้งร่างกายทั้งตัวและที่สำคัญเดี๋ยวมาดูกันนะคะความหวานบนใบหน้าทั้งดวงตา
อ่าใช่ครับ
และคุณหมอบอกว่าถึงกระทั่งผิวพรรณ
ผิวพรรณกระดูกกระเดี่ยวสมองอะไรพวกนี้นะได้หมดเวลาฝังเข็มเนี่ยกลับกลับมากลับทั้งตัว นะครับ
โอ้โหท้ายที่สุดนะคะเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปแบบนี้ก่อนละกันแต่ว่าให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายอยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามดูเนี่ยค่ะดูกันมายาวนานนะคะเป็นเวลาแบบปีกว่าๆแล้วว่าแล้วแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้เขายังคือก็ได้แต่ดูยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังมีความกลัวบางอย่างหรือยังไม่กล้า
<laughs> แบบนี้ก่อน ครับ อ่า ครับ ครับ
ทำยังไงดีคุณหมอ
คืออย่างนี้หมอของหมอเนี่ย หมอหมออยู่ในวงการแพทย์มาประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะฮะแล้วก็ทางรายการต่างๆก็รู้จักชื่อเสียงหมอก็เชิญไป
ค่ะ ค่ะ
เชิญไปในประมาณทั้งหมดสามปีแล้ว
อืม
เชิญไปในฐานะวิทยากรนะครับแล้วก็ได้ได้ค่ารถกลับบ้านด้วยไม่ได้ว่ามาซื้อโฆษณาซื้ออะไรต่ออะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือได้รับเชิญไป
ได้รับเชิญไปเป็นเกียรติแล้วยังยังมีดีกรีเป็นถึงอาจารย์พิเศษให้คณะแพทยศาสตร์
อ่านะคะ ค่ะ โอ้โห
ธรรมศาสตร์ด้วยที่เขาเชิญเชิญไปนะทุกคนก็จะงงว่าศาสตร์นี้มันเป็นยังไงนะขอให้ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนตอนนี้ถ้าดูรายการไม่ทันคุณสามารถติดตามทาง
ค่ะ
YouTube ได้
ได้เลย
ตอนนี้น่าจะร้อยกว่าคลิปละ
ค่ะ
แล้วของหมอไม่ได้จ้างนางแบบ นะครับ
เป็นคนไข้จริงๆ
เป็นคนไข้จริงๆแล้วก็ทุกคนไปเจอกันที่คลินิกเขาก็เห็นเออคนนี้ไงออกวันนั้นวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
ให้เขานั่งคุยกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นป้าน้อย
อืม
ป้ากองต่างๆหลายๆท่านที่ผิวเขาเปลี่ยนไปเห็นหน้ากันจริงๆเลย
แล้วก็ทั่วสารทิศทั่วไทยด้วย
ครับไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกอีสานใต้ตอนนี้อีสานก็มาเริ่มมาเยอะละอีสานกับทางตะวันออกเริ่มมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็สุขภาพที่ดีทำให้เราดูอ่อนเยาว์ทำให้เราสวยขึ้นสาวขึ้นนะครับหมอว่าดีกว่านะครับดีดีกว่าการไปกินวิตามินถามว่ากินวิตามินจำเป็นไหมจำเป็นแต่ว่ามันมีจุดอิ่มตัวของมันว่าพอเรากินไปจุดหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ
มันไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิมนะครับกิน
อื ม
กินพอเหมาะพอควรพอการที่เพิ่มวิตามินไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นมันจะมีแต่จะแย่ลงด้วยนั้นจะต้องเอาศาสตร์พวกนี้เข้าไปเจเข้าไปแจมเข้าไปเสริมให้ได้นะครับ
ค่ะ วันนี้มาฝ่าทางตันสุขภาพกันด้วยฝังเข็มไหมสี่ด่านกันนะคะใครสนใจเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ทั้งปัวและคุณหมอพงศธรต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้าวันพฤหัสหน้านะคะ อยู่กับคุณหมอเหมือนเดิมแล้วก็ปัวเช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูอัปเดตกันว่าเป็นยังไง แต่ปัวเชื่อว่าวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมก็ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวปัวด้วยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรายังมีนัดกันช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ